ผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยเดือนธันวาคมปี 2565 ที่ผ่านมาพบว่าเศรษฐกิจไทยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องจากภาคการท่องเที่ยวที่เริ่มฟื้นตัวเพราะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นตามแหล่งท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆโดยนายธนวัฒน์ พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจและอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่าจากผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจและหอการค้าจังหวัดส่วนใหญ่ของทุกภาคต่างมีความเห็นตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มดีขึ้นส่งผลให้ผู้ประกอบธุรกิจในท้องถิ่นเพิ่มการลงทุนมากขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจบริการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวรวมทั้งมีการจ้างงานมากขึ้นเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาคึกคัก
ประเทศไทยเองมีความพร้อมทางด้านการเปิดรับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเร็ว จนเป็นที่ยอมรับของนานาชาติดูจากปริมาณที่นักท่องเที่ยวเข้ามา สถิติการท่องเที่ยวในประเทศและการท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นฟื้นตัวอย่างโดดเด่นที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยการจ้างงานฟื้นรายได้หาได้คล่องขึ้น เนื่องจากนักท่องเที่ยวเที่ยวมากขึ้น และคนเดินทางไปท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากขึ้น แล้วก็ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนั้นปรับตัวค่อนข้างมากอย่างมีนัยสำคัญก็คือ ปัจจุบันทั้งเศรษฐกิจและการหางานทำปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ 2 จุด และก็ดัชนีเกี่ยวกับอนาคต ปรับตัวโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1.7 จุด จะเป็นการปรับตัวในเชิงของตัวดัชนีค่อนข้างจะเยอะและแรงขึ้น และเริ่มมั่นใจมากขึ้นนะครับ
และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติประเทศไทยจึงเตรียมความพร้อมภายใต้แนวคิดการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องโดยนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ตั้งเป้าหมายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปี 2566 กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งโดยคาดว่าจะมีรายได้รวมสูงสุดอยู่ที่ 2,380,000 ล้านบาทจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 25 ล้านคน เพราะมั่นใจว่าการท่องเที่ยวจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันนายธเนศ เพชรสุวรรณ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ ททท.กล่าวว่า ททท.ได้หารือกับผู้ประกอบการบริษัทท่องเที่ยวจากทั้งประเทศจีนและอินเดียเพื่อเตรียมความพร้อมด้านระบบจัดการหากนักท่องเที่ยวตรวจพบเชื้อโควิด -19 โดยมีวิธี RT-PCR ก่อนเดินทางกลับประเทศนั้นๆว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เช่นนักท่องเที่ยวกักตัวรักษาตัวเองที่โรงแรมที่ได้มาตรฐานชาพัฒน์ ฮอสพิเทล หรือ Walk-in เข้ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลคู่สัญญาตามเงื่อนไขการประกันภัยรวมทั้งเตรียมความพร้อมในส่วนของผู้ประกอบการโรงแรมที่มีมาตรฐานชาพัฒน์ด้วยเพราะเป็นสถานที่ที่ต้องให้บริการ RT-PCR แก่นักท่องเที่ยวจากประเทศดังกล่าวก่อนเดินทางกลับ วาสนาตระเกตรายงาน